ขอส่งกล้องให้กับคนที่ติดเกมไหมครับ เฮ้ย ใครส่งกล้องมาเนี่ย นั้นผมขอส่งกล้องให้กับคนที่ติดเกม คนที่เล่นเกม พี เค เอ็กซ์ ดี แบบปัญญาอ่อน เฮ้ย ปัญญาโอมปัญญาอ่อนอะไร เดี๋ยวก็โดนเลย นั้นผมขอส่งกล้องให้กับคนที่เล่น Among Us น่ารักด้วยนะ เฮ้ย มีคนชมผมคำว่าน่ารักด้วย นั้นผมขอส่งกล้องให้กับ Super Suck ทรี ดี เลย เฮ้ย มีคนหลงกล้องเข้ามาด้วย นั้นผมขอส่งกล้องให้กับคนที่เล่นเกม เกมอะไรวะ เกม วี เพ แล้วกัน เฮ้ย กล้องมาจากไหนวะ นั้นผมขอส่งกล้องให้กับคนที่เล่นเกมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วย